สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Single Mom Variety อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะแอนจะมาแชร์ท่าออกกำลังกายนะคะ เฉพาะส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนก้นของเรานั่นเองค่ะ คุณแม่หลายท่านหรือว่าไม่ใช่คุณแม่ก็ได้ มีใครมีปัญหาที่แบบว่าก้นไม่สวย ไม่กลมกลึงไม่ lift up บ้างไหมคะ วันนี้แอนจะมาบอกนะคะว่า3ท่าที่แอนจะสอนเนี่ย มันแบบว่ามันดีมากๆเลยคือแบบ มันทำให้ก้นเรา lift up นะคะ ไม่หย่อนคล้อยนะคะทำให้ก้นของเราเนี่ยกลมกลึงนะคะ สวยได้รูปนะคะ แล้วก็ เป็นท่าที่ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนั่นก็คือลูกบอลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน3ท่าเนี่ยนะคะ ให้ทำเซตละ 15 ครั้งนะคะ แล้วก็ในเซตละ 15 ครั้งเนี่ยนะคะ แต่ละเซตอะค่ะให้ทำ3ครั้งนะ3วันต่ออาทิตย์ รับรองได้เลยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า ก้นของเราเนี่ยจะเป็นเชฟที่สวยขึ้นนะคะ แล้วก็ มีความแบบว่า lift up นะคะ ไม่หย่อนคล้อยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีท่าอะไรบ้างค่ะ เตรียมลูกบอลนะคะ ซึ่งลูกบอลเนี่ยจะจริงๆแล้วเขาถ้าเวลาไปซื้อลูกบอลนะคะเขาจะมีตารางแนะนำว่าถ้าเราส่วนสูงเท่านี้เราควรจะใช้ ลูกบอลไซส์อะไร แต่ว่าแอนเลือกลูกใหญ่ที่สุด เพราะว่าบางทีอะค่ะแอนรู้สึกว่ามันกว้างกว่าเวลาแอนแบบทำท่าซิทอัพบนลูกบอลอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือขนาดของลูกบอลนะคะ เลือกตามที่เราชอบหรือว่าเราถนัดเลยโอเคนะคะ มีอยู่3ท่าด้วยกันนะคะ ท่าแรกนะคะ ทำแบบนี้ เห็นใช่ไหม ให้เท้าเรานะคะ หมายถึงว่าคล้ายๆกับเขย่งจากพื้นนิดนึง ทีนี้เราจะทำท่า leg lift นะคะ แต่ละข้าง นี้ ข้างละ15ครั้งค่ะ 2ท่านี้นะคะจะช่วยแบบว่ายกนะคะ ก้นของเราไม่ให้หย่อนนะคะ อีกข้างหนึ่ง 15ครั้ง 2คือเราไม่จำเป็นต้องทำเร็ว เพราะว่าอันนี้เราต้องการที่จะให้กล้ามเนื้อตรงส่วนก้นนะคะ มัน lift up เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราทำช้าๆค่ะ แต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วการที่เราใช้ลูกบอลนะคะ มันจะยิ่งเห็นผลเร็ว แล้วก็ลดอาการปวดหลังสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะ นะคะ ต่อไปนะคะ ท่าที่2 อยู่ประมาณนี้ และทีนี้นะคะ เราจะทำขาของเราอะค่ะ ให้เหมือนกับเป็น V shape นะคะ แล้วเราก็จะยกขึ้นมา ท่านี้เราจะได้หน้าท้องด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาเรายกขาขึ้นนะคะ มันเกร็งหน้าท้อง เพราะฉะนั้นได้ทั้งก้นแล้วก็ทั้งหน้าท้องเลย โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ 15 ครั้งเนาะ 1 ท่าที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทำท่านี้ 3 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้ง มาที่ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เนี่ย 2 ท่าที่แล้วเราจะเหมือนกับว่า ออกตรง เขาเรียกว่ายังไงอะ outer นี่คือด้านนอกของก้นใช่ไหม แต่ทีนี้เราจะมา work ตรง inner ของก้นนะคะ กล้ามเนื้อก้นนั่นเอง ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ทีนี้เราจะนำขานะคะ ให้เหมือนกับเป็นกบ เหมือนกับเราเป็นกบ แบบนี้ มองเห็นไหม ทีนี้นะคะ เราจะค่อยๆ หมายถึงเรากระโดดเหมือนกบอะค่ะ กระโดดออกไปแบบนี้ 15 ครั้ง คือท่านี้เหมือนกันง่ายนะ แต่พอลองทำจริงๆแล้วแบบว่า เฮ้ย มันแบบรู้สึกได้เลยอะว่าแบบว่ามันเบิร์น โอเค เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ มี 3 ท่าด้วยกันนะคะ ท่าละ 15 ครั้ง 3 เซต แล้วก็ทำ 3 วันต่ออาทิตย์นะคะ รับรองค่ะ ก้นเด้งเป๊ะปังอลังเวอร์แน่ค่ะ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากให้ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด love กด subscribe นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ